สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ลูกปัด ลูกปัดเข้ามาแล้วลูกปัด ลูกปัดเข้ามาป้าไอ ลูกปัดจ๋าสวัสดีนะคะ ลูกปัด ลูกปัด โอ๊ยทำไมโทรศัพท์เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวก่อนหัวหาย หัวหายพี่น้อง พี่น้องจ๋า ใครเข้ามาแล้วมาทักทายรายงานตัวนะคะ ลูกปัดจ๋า ทักทายรายงานตัวนะคะ ขอบคุณสี่ล้านดวงใจนะคะ ใครเข้ามาแล้วเร็วๆมาทักทายรายงานตัวเร็วๆค่ะ ขอกำลังใจหน่อยนะคะ ขอกำลังใจหน่อยเร็ว วันนี้ เอ้า เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนมุมจ้ะ แป๊บหนึ่งด้วยจ้ะ <laughs> แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ทักทายรายงานตัวนะคะ ใครเข้ามาแล้วมาสวัสดีทักทายรายงานตัวนะคะ วันนี้ คิดถึงค่ะ คิดถึงเลยมาหาเนาะค่ะเนาะ คิดถึงจึงมาหาเพิ่นว่าเนาะจ้ะ อัน เป็นจั่งใดเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้องจ๋า สบายดีกันบ่เนาะ สามล้านดวงใจใครเข้ามาแล้วมาทักทายเร็วๆ ทักทายรายงานตัวนะคะ ทักทายรายงานตัวด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า น่า พี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวก่อนนะคะ เอ่อ แป๊บหนึ่ง รู้สึกว่า เอ้า พี่น้องจ๋า ใครเข้ามาแล้วมาทักทายรายงานตัวเร็ว หนาก็เป็นจั่งซี้พี่น้องจ๋า ยังไม่เห็นอะไรเลย มีใครเห็นอะไรไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีสี่ล้านดวงใจเนาะค่ะเนาะ โอ้ย อย่าเปลี่ยนมุมเด้พี่น้องจ๋า เปลี่ยนมุมกันจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนมุมก่อน เปลี่ยนมุมแป๊บหนึ่ง <laughs> รู้สึกว่า นี่ นี่ โอ้ย ทำไมตะกุกตะกักจังเลยวันนี้ สี่ล้านดวงใจใครเข้ามาแล้ว มาทักทายรายงานตัวนะจ๊ะ พี่ฮาสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ฮาค่ะ พี่ฮาว่าแล้วสวัสดีค่ะ พี่ฮามาแล้วพี่ฮาเห็นอะไรไหมเนาะพี่ฮาจ๋า น้องได้ตั้งอะไรไว้ไหมอ๋อเห็นเห็นเห็นจ้ะ เอมมี่สวัสดีค่ะ เอมมี่สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ติดติดจ้าวสันวาขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เอมมี่จ๋า พี่ไอไม่ได้ขึ้นนาน พี่ไอเลยตะกุกตะกักนิดนึงเดี๋ยวก่อน <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ แอบดูคนสวยก็ไม่ได้แล้วสัน <laughs> เป็นอย่างน้อทำไมเหรอทำไมพี่คุณตำรวจคะพี่คุณตำรวจเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น <laughs> อ่าห้าวันแล้วสวัสดีค่ะ ทักทายจากน้องเอมมี่นะคะ เอมมี่สะใภ้อิตาลีนะคะอ่าขอบคุณสี่ล้านดวงใจนะคะ ที่เขามาให้กำลังใจเนาะค่ะ เปิดพัดลมดังวือวืออยู่จากพี่น้องจ้ะวันนี้มาขึ้นเวทีเพราะว่ามันมันเป็นยังไงไม่รู้มันหายไปเยอะเนาะพี่น้องจ๋า เหมือนเวลาหายไปเยอะก็เลยอยากจะอยากจะขึ้นแหมจ้ะพี่น้อง อ่าพี่หาว่าแล้วบอกว่าเอมมี่สวัสดีครับเนาะค่ะเนาะจากพี่หาว่าแล้วนะคะอ่าลูกปัดสวัสดีจ้าทักทายจากอ่าเอมมี่นะคะน้องเอมมี่สะใภ้อิตาลีนะคะขอบคุณเจ็ดล้านดวงใจนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ เอ่อขึ้นวันนี้เอ่อลองขึ้นเวทีดูเพราะว่าอุ้ย ไม่ได้ขึ้นนานแล้วก็เวลาเวลาหายหายไปเยอะเนาะค่ะเนาะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะทักทายจากเอมมี่นะคะเอมมี่สะใภ้เอ่อสะใภ้อิตาลีเนาะค่ะเนาะพี่หาว่าแล้วบอกว่า กินข้าวฟังนะครับขอบคุณมากนะคะพี่หาว่าแล้วพี่หาว่าแล้วได้อะไรกินเนาะวันนี้เนาะ ได้อะไรกินวันนี้กินเผื่อด้วยเด้อน้องเอมมี่ให้เอ่อหัวใจ love ๆพลังบวกมานะคะขอบคุณมากมายค่ะเอมมี่ค่ะเอมมี่นี่ผ่านหรือยังน่าจะผ่านไปแล้วเนาะเอมมี่เนาะ เอมมี่ผ่านอยู่เพราะว่าเราไปหากันบ่อยอยู่หลังบ้านไปหากันบ่อยอยู่เนาะ ขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณห้าล้านดวงใจค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจวันนี้ขอขอเอ่อรบกวนเวลาพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะสักชั่วโมงนิดๆเนาะค่ะเนาะ เอ่อมา ผ่านแล้วจ้าโอเคดีใจด้วยนะดีใจด้วยสู้ๆไปด้วยกันสู้ๆไปด้วยกัน <laughs> พี่ไอยังไม่ไปไหนเลยลาบเนื้อขมๆอู้เป็นตาแสบแท้เป็นตาแสบเนาะจ้ะเนาะ ลาบเนื้อขมๆเป็นตาแสบกินเพื่อนนี่เด้อจ้ะมากินกาแฟน้ำจ้าวสันว่าขอบคุณนะคะ อ่าพี่ป้าแอมป้าแอมสวัสดีค่ะป้าแอมสวัสดีนะคะขอบคุณหกล้านดวงใจที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะอ่าแมนจ้าแมนจ้าพี่ไอ้วสันจากน้องเอมมี่เนาะจ้ะเนาะเอมมี่เอมมี่เราสู้ไปด้วยกันจะเอมมี่พี่ไอซ์จะสามเดือนแล้วพี่ไอซ์ยังไม่ไปถึงไหนเลยยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหนื่อยเหนื่อยเนาะเอมมี่จ๋าป้าแอมสวัสดีค่ะทักทายจากเอมมี่นะคะ อ่าขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เขามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ ใครเข้ามาแล้วเห็นอะไรบอกบอกหน่อยเด้อบอกหน่อยพี่แอมบอกว่าโคตัวเอ่อ <laughs> เจอโคตัวเดียวค่ะว่าสันว่าพี่แอมว่า พี่แอมบอกเจอโคตัวเดียวนะคะ เอมมี่สวัสดีจ้าทักทายจากพี่แอมเนาะค่ะเนาะ ทักทายรายงานตัวเป็นจังไดเป็นจังไดพี่น้องจ๋าอยู่ยากอยู่ยากอยู่เรียมรู้อันอยู่ลำบากว่าจ้ะพี่น้องจ๋าไปไสมาไสก็ยากเนาะจ้ะเนาะไอก็บ่ได้ไปไสคือกันพี่ไอก็ไม่ได้ไปไหนเลยเอมมี่จ๋ามัน ออกไปไหนมาไหนลำบากมากเลยหนูเจอสั้นๆจ้าว่าซั่นว่า สั้นๆสั้นๆโอเคไม่เป็นไรนะคะขอบคุณมากมายนะคะที่เขามาอั่นแลนร้อยเมตรซอยเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจวิ่งวิ่งจ้าว่าสันเอมมี่ว่าขอบคุณมากมายนะคะเอมมี่ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ ขอบคุณสี่ล้านดวงใจกับสอง love เนาะค่ะเนาะ เจ้าบ้านเจ้าบ้านกับที่ล้างรถเจ้าบ้านล้างรถน้ำเขาอยู่เด้ <laughs> ขอบคุณนะคะสายป่าสวัสดีค่ะสายป่าสายป่าสายป่าข่อยคิดฮอดเจ้า ข่อยคิดฮอดเจ้าเจ้าคือบ่เอาอันอ่อมน่องงัวมาฝากแหน่สายป่าเอาอ่อมน่องงัวมาฝากแหน่ถูจ้าถูจ้าว่าซั่นว่า เอาอ่อมน้องงัวมาฝากหน่อยเด้อ ขอบคุณหกล้านดวงใจนะคะ ใครเข้าม าแล้วมารายงานตัวทักทายรายงานตัวเด้อพี่น้องจ๋าอันด้วยแรงแห่งรักและความคิดถึงเลยเลยมาหาเนาะจ้ะเนาะหายไปนานเลยสายป่าสวัสดีจ้าทักทายจากป้าแอมนะคะ เป็นจั่งไหนจะมาเล่าสู่กันฟังจ้ะพี่น้องเป็นจั่งใดน้อมันเป็นจั่งใดอัน ทางบ้านเฮาซะมายากมาอันซะมายากแท้เนาะพี่น้องจ๋าอยู่ยากอยู่แค้นแท้น้อเพิ่นว่าเนาะเอาถ้วยมาใส่เอาครับว่าซั่นว่าสายป่าว่าเจอตัวเดียวอีกแล้วจ้าว่าซั่นจากพี่แอมเนาะจ้ะเนาะป้าแอมถูกครับว่าซั่นจากสายป่าเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เขามาให้กำลังใจเนาะค่ะผู้ใดผู้ใดเข้ามาแล้วเห็นหยังบอกเจ้าบ้านแหน่เด้อจ้าบอกเจ้าบ้านแหน่จ้าบอกเจ้าบ้านให้รู้แหน่เนาะพี่น้องจ๋าไปไสกันหมดไปไสกันหมดเพิ่นว่าเนาะจ้ะเอาแล่นแล่นแล่นว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เขามาให้กำลังใจพี่น้องจ๋าป้า